สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะวันนี้วันเสาร์วันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในปีที่กำลังจะมาถึงนะครับอ้าวสามคู่ค่ำคืนนี้ครับไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษนิวคาสเซิลอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับลีดส์นิวคาสเซิลมีสามสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกชนะเลสเตอร์มา สามศูนย์ นะครับตัวหลักๆจอห์นโจเชลวี่กับอเล็กซานเดอร์อีซักยังเจ็บนะครับตัวหลักๆก็จะเป็นบูโรกิมาไรส์โจเอลิงตันแนวรุกมิเกลอาเมรอนอลองแซงแม็กซิแมงนะครับรวมไปถึงคัลลัมวิลสันเจอกับลีดยูไนเต็ดสิบห้าแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับแมนซิตี้มา หนึ่งสาม นะครับสวตดัลลัสยังเจ็บตัวหลักไทเลอร์อดัมเบรนเดนอารอนสันนะครับมีตัวอย่างคริเซนซิโอซัมเมอร์วิลครับข้างหน้าเป็นโจเกลฮาร์ดเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านนิวคาสเซิลเกมเยือนนิวคาสเซิลบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมนิวคาสเซิลเป็นต่อแน่ครับคือต้องบอกว่าฟอร์มสุดยอดจริงนะครับสำหรับสาลิกาดงครับพวกเขาชนะมาแปดนัดติดต่อกันทุกรายการนับเฉพาะในลีกหกเกมติดครับผมว่าเกมนี้ยังไงก็ชนะครับหนึ่งประตูมีแน่ไปลุ้นเม็ดสองเชียร์นิวคาสเซิลนะครับคู่ต่อมาเวลาสี่ทุ่มเช่นเดียวกันครับไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันอันดับสิบเจ็ดแมนซิตี้สามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกชนะลีดมา สามหนึ่ง นะครับคืนวันนี้เป๊ปกวาร์ดิโอลายังหมดสิทธิ์ใช้งานรูเบนดิอาสครับตัวหลักๆที่เป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดน่าจะกลับมาครับพวกไคลวอลเกอร์ชอกันเซโรบานาโดซินวาฟิลโฟเดนนะครับมาผนึกกำลังร่วมกับ เควินเดอบรอยครับรวมไปถึงเออร์ลิงเบราฮาแลนด์ในการลงล่าตาข่ายในขณะที่เอเวอร์ตันสิบสี่แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับวูฟมา หนึ่งต่อสอง ครับสถานการณ์ของแฟรงค์แลมพาร์ดถือว่าไม่ดีเลยนะครับก็ตัวหลักๆอเล็กซ์อีโวบี้ครับแนวรุกแอนโทนีกอร์ดอนดไวท์แม็กนิวนะครับหน้าเป้าเป็นนิวเมาเปครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันแมนซิตี้ถล่มในบ้าน สามศูนย์ นะครับเกมเยือนแมนซิตี้ก็บุกชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมแมนซิตี้เป็นต่อเยอะมากนะครับเหตุผลเพราะว่าฟอร์มเอเวอร์ตันด้วยครับแย่จริงๆนะครับแพ้มาสามเกมติดต่อกันในลีกแถมแมนซิตี้เนี่ยจะว่าไป rotation ผู้เล่นด้วยครับผู้เล่นหลายๆคนจะกลับมาในคืนวันนี้ครับผมว่าตามอาร์เซนอลห้าแต้มด้วยแข่งก่อนอาร์เซนอลครับผมว่าเกมนี้เอเวอร์ตันแพ้เละครับแมนซิตี้จะยิงขาดถึงสามประตูได้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ปิดท้ายคู่หนึ่งที่เวลาสี่ทุ่มครับฟูแล่มจะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างเซาท์แฮมป์ตันฟูแล่มยี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกถล่มคริสตัลพาเลซมา สามศูนย์ ครับตัวหลักปาตินยาอันเดสเปเรราวิลเลียนแฮร์ริสันรีดนะครับหน้าเป้าอเล็กซานดรามิโตวิชเจอกับเซาท์แฮมป์ตันจมบ๊วยมีสิบสองแต้มครับเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับไบรตันมา หนึ่งสอง นะครับทิโอวอลคอตยังเจ็บตัวหลักก็เจมส์วอร์ดพลาวโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่มุซาเชเนโปเชอันดัมนะครับเจอกันล่าสุดคือสองฤดูกาลที่แล้วเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านฟูแล่มครับคู่นี้ก่อนเกมขอยกให้ฟูแล่มเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆ เซาแธมป์ตันเนี่ยฟอร์มแย่จริงนะครับแพ้มาสี่เกมติดเกมรุกก็ยิงไม่ได้เกมรับก็เสียประตูเยอะนะครับเจอฟูแล่มที่กำลังมั่นใจครับผมว่าเกมนี้ไม่พลาดฟูแล่มจะเบียดชนะเก็บสามแต้มได้นะครับสรุปสามทีมครับชอบบอลเป็นต่อหมดเลยครับชอบนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ซิตี้และฟูแล่มนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเราพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามลิงก์ด้านล่างนี้ครับโปรโมชั่นดีๆต่อเนื่องจากฟุตบอลโลก Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ